สบายดีสวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่ช่องบ่าวนา channel เนาะ วันนี้นะครับผมจะมาขึ้นรถ BRT เนาะซึ่งเป็นรถ บริการไฟฟ้าเนาะเนาะซึ่งถูก ไปถูกสายเนาะสิบห้าบาทไปเลยเนาะถูกสถานีสิบห้าบาทเนาะซึ่งคลิปนี้เนาะเดี๋ยวอ่าบ่าวนาสิมาเฮ็ดให้เพื่อเป็นประโยชน์กับหลายๆคนเนาะคนที่เคยขึ้นแล้วก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเอาสิย่างเฮาย่างมาจากทางนั้นเนาะเพราะมันเป็นสถานีเชื่อมต่อกับอ่ารถไฟฟ้า บี ที เอส เนาะช่องหนึ่งสี่เนาะ แล้วที่นี่บ่าวนาย่างมานี่เนาะตอนนี้บ่าวนาอยู่ที่ช่องหนึ่งสี่เนาะเนาะ บ่าวนา มาบ่าวนาสิมาขึ้นรถอ่า BRT เนาะเพื่อแนะนำวิธีการเดินทางอีกรูปแบบหนึ่งเนาะให้กับทุกคน ได้เบิ่งเนาะนี่ก็เป็นครั้งที่สองของบ่าวนาเลยพี่น้องเอ้ยครั้งแรกอ่าบ่าวนากับนั่งไปที่อ่าเทอร์มินอลเนาะก็คือ เจริญราษฎร์เนาะแต่มื้อนี้เนาะบ่าวนาสินั่งสุดสายเลยเนาะแต่สถานีสาทรก็คือสถานีที่สองหนึ่งสี่เนาะไปถึงสถานีราชพฤกษ์เนาะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า บี ที เอส อ่าสถานีตลาดพลูเนาะหรือว่าแถวเดอะมอลล์ท่าพระนั่นเองเนาะแถวนี้เนาะเขาอ่า สถานีนี้เนาะเป็นสถานีสาทรเนาะเนาะ การบริการกับการเฮ็ดก็คือกันกับอ่าแลนเลยเนาะเนาะ นี่เราสิกดเข้าไปปึ๊กนี่เนาะเนาะ กดเข้าไปแล้วก็ เฮาก็เลือกว่าสิไปสถานีใดนี่สถานีสาทรบ่น่าสิมาสุดสายเนาะ กดเลยเนาะ เดี๋ยวก็มีอ่า เจ้าหน้าที่เพิ่นมาบอกบ่น่าเนาะ อ่าเป็นเจ้าหน้าที่เรานะเพิ่นก็มาสอนบ่น่า อ่า แบบ บริการดีแฮงเนาะเนาะบ่น่าก็แบบถามเพิ่นว่าขออนุญาตถ่ายได้บ่เพิ่นว่าถ่ายได้เลยเนาะแต่ว่าบ่ให้แบบตั้งกล้องถ่ายแบบเป็นตั้งกล้องเกะกะคนอื่นอิหยังนี้นะสามารถถ่ายได้เนาะโอเคเนาะหลังจากที่เฮาซื้อตั๋วเสร็จแล้วเนาะ คือทุกตู้สามารถหยอดได้เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นสิบห้าบาทเด้อพี่น้องเด้อถูกสายสิบห้าบาทเนาะเจ้าหน้าที่เพิ่นก็แนะนำบ่น่าเนาะเพิ่นถามว่าบ่น่าถ่ายคลิปไปหยังบ่น่าว่าไปลงแบบไป YouTube อิหยังเนี่ยเพิ่นก็แนะนำเลยเนาะเพิ่นว่า แบบประมาณว่าให้เฮาแบบแนะนำเนาะบ่น่าก็มาแนะนำเนาะ หลังจากนั้นเราก็แตะ ตีด ก็คือบริการคล้ายๆกันกับอ่า รถไฟฟ้า บี ที เอส เลยแหละพี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นเนาะเฮาก็ลงไปที่สถานีเนาะเนาะ ทางสิลงไปสถานีคือบ่น่าสิไปราชสิไปราชพฤกษ์เนาะ มันก็ลงบันไดเลื่อนเลยนี่แม่นเนาะ ซึ่งรถ BRT ก็ เดี๋ยวเอ่อเป็นรถแบบไฟฟ้านะพี่น้องเนาะ เป็นรถไฟฟ้าเนาะเดี๋ยวกลางคืนเพราะว่าอ่าเดี๋ยวบ่นาสิถ่ายให้เบิ่งเลยมันเนาะ เดี๋ยวบ่นาสิขึ้นอ่า สถานีที่ไปนะแม่นเนาะ ทั้งหมดประมาณสิบกว่าสถานีนะแม่นเนาะ แต่สถานีปลายทางก็คือสถานีราชพฤกษ์เนาะที่บ่นาสิไปเนาะตอนนี้บ่นาอยู่ที่สถานีสาทรเนาะแม่นเนาะ นี่นะแม่นเนาะเป็นสถานีสาทร แม่นเนาะ
อ๋อ
อันนี้ก็ใกล้กับที่บริษัท และแฟนดูตัวนี้จะเป็น ตารางที่จะเริ่มต้นวันที่หนึ่งกันยา แล้วก็
อ๋อ
จะให้บริการฟรี
บริการฟรี
ใช่ครับ
ตั้งแต่แต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ครับ
ตั้งแต่วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งกันยาเดือนเก้าที่จะฟังอ๋อโอเคครับ ขอบคุณนะครับ
หลังจากนั้นเราก็นั่งนะครับผมนั่งรอรถ อ่า BRT เนาะเนาะ นั่งรอแล้วก็แบบรถมาปุ๊บ หาเวลาเนาะเพิ่นก็ให้ขึ้นรถไหลเลยมาต่อแถวกันขึ้นรถเลยนะเนาะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเนาะที่ประเทศไทยเนาะเฮาสิเฮ็ดหยังเฮาก็ต้องต่อแถวขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่ก็เป็นบัสคล้ายๆกับ บี ที เอส เลยนะพี่น้องแต่ว่านี่เป็นรถแบบว่าเพิ่นวิ่งใน อ่าวิ่งอ่า ตามถนนเนาะ ว่าถ้าเป็นรถ บี ที เอส ยังเพิ่นสิบินเทิงๆเนาะเป็นรางของเพิ่นเนาะแล้วก็ BRT นี่พี่น้องเห็นบ่เพิ่นก็เป็นเส้นเป็นเส้นทางของเพิ่นเนาะเพิ่นวิ่งเนาะแต่ว่าเป็นรถแบบ รถแอร์รถรถเป็นล้อนะจักสิอธิบายจั่งใดเนาะ เอาเข้าไปเลยในประตูก็เปิดแบบเปิดแบบอันนั้นเลยเนาะเนาะ เปิดแบบ บี ที เอส เลยแหละพี่น้องเนาะไปคนก็นั่ง นั่งหาจับจองที่นั่งไผมันเนาะ นี่ในสถานีสาทร เนาะ หลังจากนั้นเนาะรถก็ออกเนาะเนาะ ฮอดสถานีใดเนาะพอฮอดปึ๊บ อ่าเพิ่นก็สิเปิดเด้อพี่น้องเด้อ ครับสถานีเพิ่นก็สิเปิดแบบ ประตูสิเปิดเองนะคล้ายๆกับ บี ที เอส เลยนะง่ายซะเพียงแต่ว่าเป็นรถอ่าเป็นรถวิ่งบนถนนเฉยๆเนาะแม่นเนาะรถก็สิวิ่งไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะแล้วก็ เพิ่นสิมีทั้งหมดสิบสองสถานีนะพี่น้องเนาะเริ่มตั้งแต่สถานีสาทรเนาะ สถานีอ่าอาคารสงเคราะห์เนาะ สถานี อ่าเทคนิคกรุงเทพ สถานีถนนจันทร์ สถานีนารารามสามอันนี้คือบ่น่าบ่ฮู้เนาะว่าอยู่กรุงเทพตั้งนานเลยเนาะ อ่าอ่านารารามสามนี่บ่น่าก็เพิ่งได้ยินเนาะเนาะ อ่าบ่แม่นพระรามสามนะพี่น้องนารารามสามเนาะ แล้วก็สถานีวัดด่าน สถานี วัด ปริวาส เนาะเนาะสถานีวัดดอกไม้ สถานีสะพานพระรามเก้า แล้วก็สถานีเจริญราษฎร์สถานีเจริญราษฎร์นี่ถ้าผู้ใดอยากไปก็ ทำโนทเวตี้วันนี่ไปลงสถานีเจริญราษฎร์ได้เนาะเนาะ แล้วก็สถานีพระรามสาม แล้วก็มาสถานีสุดท้ายสถานีราชพฤกษ์เนาะซึ่ง สถานีราชพฤกษ์นี่สามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีตลาดพลูได้เนาะเนาะซึ่งถ้าไปอ่าเจริญราษฎร์นี่สามารถไปอ่า เดอะมอลล์ท่าพระได้เนาะเนาะ บ่าวนาก็มาแนะนำการเดินทางเนาะเนาะก็ผู้ใดเอ่อฮู้แล้วหยังแล้วก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อบ่นาก็เชื่อว่าหลายคนก็คือยังบ่ได้เคยขึ้นเนาะบ่นาขึ้นครั้งนั้น เพิ่งขึ้นครั้งที่สองนี่แหละครั้งแรกก็ ไปอ่าที่เจริญราษฎร์นะก็เลยแบบว่า คิดว่าเออสะดวกสบายเนาะก็เลยลองมารีวิวให้เบิ่งแล้วกันเนาะถ้าผิดพลาดกันใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เนาะเนาะคนก็ขึ้นก็ลงเนาะก็ สถานีที่บ่าวนาสิไปก็เป็นสถานีปลายทางราชพฤกษ์เนาะเนาะ อ่าเพราะว่า สถานีต้นทางที่บ่าวนามาเป็นสถานีสาทรเนาะสถานีสาทรนี่เพิ่นสิเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า อ่า บี ที เอส เนาะเป็นสถานีช่องนนทรีเนาะ สามารถลงหันปึ๊บแล้วก็ย่างมาแล้วก็ซื้อตั๋วสิบห้าบาทเนาะสแกนตืด แตะบัตรตืดเข้ามาแล้วก็ไปรอรถเฮาสิไปทางใดเฮาก็เบิ่งเนาะเพิ่นสิเขียนบอกเลยเนาะว่า ทางนี้ไปราชพฤกษ์เนาะแต่ว่า อ่าทางนี้ไปนั่นไปนี่เพิ่นสิเขียนบอกเนาะแต่ว่าสถานีต้นทางสถานีต้นทางมันก็เริ่มต้นนี่มันก็สิบอกแต่ไปราชพฤกษ์เนาะ เนาะเนาะถ้าบ่ได้คือบ่น่าเว้าถ้าบ่ได้อยากไปแบบว่า อ่า อยากไป ยี่สิบเอ็ดนะนะ Terminal ยี่สิบเอ็ดนะสามารถลงที่สถานีเจริญราษฎร์ได้เนาะเนาะก็ย่างแป๊บเดียวก็ฮอดเนาะเนาะ นี่พี่น้องเพิ่นก็บริการดีดีแต่จริงๆได้ แบบเจ้าหน้าที่เพิ่นบริการดีแฮงเนาะเนาะเฮา อ่าเพิ่นเพิ่นเห็นเพิ่นบ่น่ากดปึ๊บเพิ่นก็ย่างถามเลยเนาะสิไปไสเพิ่นก็กดให้กดให้เลยเนาะเนาะ ถ้าเพิ่นบ่กดให้เฮากดเองได้เนาะแบบง่ายๆเนาะ จิ้มเข้าไปแล้วก็เป็นคือกันแหละกับสถานี บี ที เอส ที่บ่ได้เคยขึ้น บี ที เอส เนาะ ก็ แบบว่าจิ้มปึ๊บเด้งขึ้นมาเลยเนาะเฮาก็สิไปอ่าไปทางใดเนาะเฮาก็กดตึ๊ดอ่ะเนาะ กดอ่าส่วนเฮาแบบว่าสิเพิ่มเฮาก็กดแบบว่า เพิ่มเนาะเพิ่มตัวอย่างนี้นะเฮาสิไปจักคนจักคนอย่างนี้เนาะก็กดเอาเนาะอันนี้คือบ่น่าเดินสายเดียวไปคนเดียวเนาะบ่น่าก็ไปไปคนเดียวเนาะสิบห้าบาทเนาะ คุ้มเนาะเนาะ อ่า นี่ก็เป็นอ่า การเดินทางอีกแบบนึงเนาะที่บ่น่ามาแนะนำมาทุกคน เนาะเนาะคนบางคนอาจสิแบบว่าเอ่อเคยมาแล้วก็บ่ว่าก็เด้อพี่น้องเด้อบ่น่าก็มา ให้เบิ่งเนาะในรถก็แล่นไปชิวๆเนาะเนาะ บรรยากาศ ถนนหนทางก็ อันนั้นเนาะเนาะ คืออะไรพี่น้องมีตั้งสิบสองสถานีนะเนาะตั้งแต่
โปรดระวังช่องว่างระหว่าง
สถานีสาทรมาถึงสถานีราชพฤกษ์นะ
ชานชาลากับรถ
เนาะ
Please mind the gap between bus and platform.
สุดยอด
ผู้โดยสารโปรด
ประเทศไทยมีการเดินทางที่สะดวกสบายหลายเส้นทางเนาะเนาะ บ่ว่าสิเป็นทางน้ำ ก็เป็นเรือเนาะเลียบน้ำเจ้าพระยา บ่ว่าสิเป็นทางอ่า ข้างบนทางเทิงสกายเวย์ก็เป็น อ่ารถไฟฟ้า เนาะก็สิเป็นทางใต้ดินก็มีรถไฟฟ้าใต้ดินก็คือ B อ่า เอ็ม อาร์ ที เนาะเฮ้ย แม่นแหละ เอ็ม อาร์ ที เนาะคือพี่น้องบางคนก็สิสับสนเนาะเนาะเพราะว่า บี อาร์ ที กับ เอ็ม อาร์ ที เนาะเนาะ สำหรับคนที่บ่รู้จักแล้วกันเนาะบ่น่าบอกให้ฟังเนาะ บี อาร์ ที ก็เป็นรถนี่แหละที่บ่น่านั่งเด้อพี่น้องเด้อเป็นรถที่คล้ายกับรถเมล์เนาะ ส่วน เอ็ม อาร์ ที เนาะก็เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินนะเนาะรถไฟฟ้าที่แล่นใต้ดินนะเนาะเนาะส่วน บี ที เอส ก็เป็นรถไฟฟ้าที่ลอยอยู่เทิงฟ้านะเนาะ แต่บางที่อ่ะรถ เอ็ม อาร์ ที บางทีอ่ะก็เป็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองอ่ะเพิ่นก็สิวิ่งอยู่เทิงคือกันนะเนาะแต่ว่าส่วนส่วนหลายจะเป็นรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที แบบใต้ดินน่ะนะ เพิ่นก็สิวิ่งแบบใต้ดินนะเนาะบ่สิเป็นแบบว่า รถ บี อาร์ ที เอ้ยรถ เอ็ม อาร์ ที เพิ่นสิวิ่งแบบว่าคือบ่น่าไปบ่อยๆสิมาสิเป็นสายอ่า หลักสองนะพี่น้องหลักสองไปถึง พุ่นแหละ สามารถไปหลายสถานีสนามไชไปวัดพระแก้วได้สถานีปาลงกรไปที่เยาวราชได้นะพี่น้องแถวนั้นเลยไปแถว สถานีสามยอดไปหลายสถานีนะเนาะ ขับรถขับรถ เอ็ม อาร์ ที อ่ะนะ แต่ถ้ารถ BRT แล้วคือบ่น่าบอกเนาะตั้งแต่สถานี อ่าสาทรสถานี อาคารสงเคราะห์ สถานีเทคนิคกรุงเทพสถานีถนนจันทร์ สถานีพระรามสามนารารามสามเนาะ กับสถานีวัดด่านสถานี วัด ปริวาส สถานีวัดดอกไม้สถานีพระรามสามเอ้ยพระรามเก้าเนาะเอ้ยแล้วก็สถานีเจริญราษฎร์แล้วก็สถานีพระรามสาม สถานีสะพานพระรามสามนะพี่น้องแล้วก็สถานีราชพฤกษ์คือสถานีที่พนาสิลงเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็รถก็ใกล้สิฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่น่าก็ ก็รอเวลารถฮอดเนาะเนาะ คือสะดวกสบายเนาะเนาะถ้าผู้ใดไปเป็นหลายๆทางก็สะดวกสบายเนาะประหยัดประหยัดเนาะเนาะ ไปสะดวกสบายนี่บรรยากาศยามค่ำคืน เอาเขาสินั่งข้ามสะพาน เนาะ สวยงาม ยามค่ำคืนของกรุงเทพมหานครนะนั่นก็เป็นเดอะมอลล์ท่าพระเนาะเนาะไผสิมาก็ มาลงนี่แหละพี่น้องสถานีราชพฤกษ์เป็นสถานีปลายทางของบ่าวนานะพี่น้องเนาะ นี่บ่าวนาฮอดแล้วเนาะก็รอรถเพิ่นเข้าไปใน สถานีเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปบัดนี้ เป็นสถานีที่อ่า สุดท้ายเนาะเนาะไปบัดนี้บ่าวนาก็สิพาลงให้ได้บัดนี้พี่น้อง รถฮอดแล้วเนาะ ก็สิเปิดปุ๊บเราก็ลง ทุกคนก็ต้องลงเบิดเนาะเพราะเป็นสถานีสุดท้ายเนาะเนาะ นี่ ไปพี่น้องบัดนี้ โอเคเนาะตอนนี้บ่าวนาก็ยืนอยู่ที่ทางออกเนาะเนาะ บ่าวนาก็สิข้ามถนนแล้วพี่น้องเอ้ย แล่นๆอย่าบ่ทันอย่าบ่ทันเขา ข้ามหลายๆคนมันจะสิปลอดภัย แต่ก็ข้ามถนนไปเนาะเนาะ ทางม้าลาย ข้ามทางม้าลายเสร็จปุ๊บเนาะเราก็ย่างไปทางอ่า ทางซ้ายมือเนาะเนาะเฮ้ยทางขวามือเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวนาก็บอกผิดเนาะ ข้ามทางม้าลายเสร็จแล้วก็ย่างไปทางขวามือเนาะกลับมาปุ๊บนี่เห็นบ่พี่น้องสถานีตลาดพลูเนาะ ก็ขึ้นเลยเนาะเนาะ นี่พี่น้อง ไปต่อไปใช้ก็ได้บัดนี้เนาะเป็น บี ที เอส เนาะเนาะ น่าก็ย่างขึ้นมาที่สถานีตลาดพลูเนาะเนาะ หรือว่าสิขึ้นมาสถานีตลาดพลูแล้วก็สิย่างลงอีกล็อกหนึ่งก็ลบย่างลงไปทางอ่าก็ได้นะเนาะ โอ้ยเนาะบ่น่ามาทางนั้นเนาะเนาะเห็นบ่รถมันจอดอยู่ทางนั้นเนาะบ่น่าก็ย่างมาทางนี้เนาะหรือคนสิขึ้นทางนั้นก็ได้เนาะ แต่ว่าทางนั้นสิย่างลงข้างล่างเนาะทางข้างล่างสิเป็นแบบว่า ทางย่างทางทางข้างล่างใต้ทางด่วนนะพี่น้องมันจากมืดๆแน่เนาะบ่น่าแนะนำให้ข้ามถนนมาแล้วก็มันขึ้นทางนี้เนาะเนาะเดินทางสกายวอล์กดีกว่าเนาะเนาะ นี่พี่น้อง บ่น่าก็สิย่างไปเรื่อยๆเนาะก็คือสิกลับห้องกลับหอบ่น่าเป็นที่เรียบร้อยเนาะเนาะทางนั้นก็เป็นเดอะมอลล์ท่าพระเนาะถ้าสิลงก็ลงทางนี้ก็ได้เนาะเนาะ
ไปคนก็ไล่นะ ใกล้กันนึงเนาะสามารถนั่งรถ BRT มาได้ทั้งนั้นเนาะ แล้วก็สามารถนั่งรถ BRT มาลงที่นี่แล้วก็ไปตลาดพลูก็ได้ทั้งนั้นเนาะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะมาหน้าก็สิมาเพียงเท่านี้เนาะพอได้มาก็น่าก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามเพื่อที่จะชมมา channel ได้เหมือนเด้อ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้มาหน้าเขากล่าวว่าสบายดีสวัสดีครับ บ๊ายบาย